คะกักตัวอยู่บ้านพวกพี่ทำอะไรกันบ้าง
สี่
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่
ช่องครอบครัว Happy ค่ะ
ค่ะ เราได้จัดคำถาม Q&A นะคะ 25 คำถามนะคะ ใครอยากรู้นะคะ ก็ดูคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนจะดูนะคะต้องกด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปกันด้วยกันนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ค่ะ ไปดูคำถามข้อแรกกันเลยค่ะ
คำถามแรกนะคะ กักตัวอยู่บ้านพวกพี่ทำอะไรกันบ้างค่ะ
ค่ะพี่นะคะก็ ขายของออนไลน์นะคะ
แล้วก็พี่ก็นอนดูหนังฟังเพลงอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะข้อที่2นะคะ ซีรีส์หนังที่ดูล่าสุดคืออะไรคะ
พี่เหรอคะก็มีอะไรแล้ว เนโนะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
พี่ก็เน้นเนอะเหมือนกันค่ะ
ค่ะแล้วก็คำถามที่3นะคะ หนังสือเล่มล่าสุดที่อ่าน ก็เป็นแบบพี่เรียนออนไลน์อะค่ะ ช่วงนี้พี่เรียนออนไลน์
ไม่ได้อ่านเลยค่ะ ออนไลน์ก็ไม่ได้เรียนค่ะ ค่ะข้อที่4นะคะ เพลงที่ฟังล่าสุดคือเพลงอะไรคะ
เลิกคุยทั้งอำเภอค่ะ
เพลงทนของน้องลิลลี่ของพี่ลิลลี่แล้วก็ของน้องแพรวนะคะ
ค่ะ
ค่ะคำถามข้อต่อไปเลยค่ะ
คำถามที่5นะคะ อาหารที่ทำเองล่าสุด
ของพี่ก็ข้าวผัดเคยค่ะหรือข้าวผัดกะปินั่นเองค่ะ
ของพี่นะคะก็ไข่ดาวไข่เจียวประมาณนั้นค่ะ
ค่ะข้อที่6กันเลยนะข่าวล่าสุดที่พวกพี่อ่านคือข่าวอะไร
พี่ไม่เป็นคนไม่อ่านข่าวค่ะ
ค่ะของพี่นะคะข่าวที่ลาดกิ่งแก้วมันว่า21อ่ะ
ใช่กิ่งแก้วค่ะกิ่งแก้ว
กิ่งแก้ว 21ที่โรงงานเขาถูกระเบิดอะค่ะข้อต่อไปเลยค่ะ
ข้อที่7นะคะ เกมล่าสุดที่เล่น ของพี่โยก่อนเลยค่ะ
คือเกมซอฟต์แวร์ค่ะ
ของพี่ก็จะ Free Fire อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่แบบไม่ตึงนะคะ
ค่ะข้อที่8นะคะสถานที่ที่อยากไปมากที่สุดคือที่อะไรคะที่ไหนด้วย
อยากไปทะเลค่ะ ตอนนี้อยากไปทะเลมาก คือแบบ อ่าวนางนพรัตน์อะไรประมาณนี้ จังหวัดกระบี่นะคะ
ค่ะอยากไปที่สะพาน
สะพานไม้ไผ่
สะพานเฮ้ยใช่สะพานไม้ไผ่สบายมากค่ะทุกคนมันวิวดีมากแล้วก็ คือ เด็กไม่ออกคือ
<laughs> พูดไม่ออกนะคะทุกคน
ค่ะ
คำถามที่9นะคะ ตอนนี้ทำอะไร ก็
ตอนนี้พี่
ช่วยกันขายของออนไลน์เนาะช่วยกันไลฟ์สดค่ะ
ใช่ค่ะ ข้อที่10นะคะนอนกี่ชั่วโมงคะต่อวันอุ๊ย
อุ้ย คือนอนน้อยมากค่ะ คือแบบว่านอนแบบ5 ถึง 8 ชั่วโมงค่ะ วันโอ๊ยตาดำหมดแล้ว
เอา จริงๆนะคะของโยนะคะโยก็นอนบางวันก็ไม่ได้นอนเลยนะคะเดี๋ยว จริงๆค่ะบางวันก็ไม่ได้นอนเลยนะคะแล้วก็ถ้านอนมากที่สุดก็คือ4ชั่วโมงค่ะ
<laughs> คือแบบโยคือทำงานเก่งมากค่ะไลฟ์สดทุกวันทำงานทุกวัน คือเก่งที่สุด
ข้อ11
ไปต่อกันที่ข้อ 11 นะคะ ใน1วันทำอะไรมากที่สุด
โอ้ก็ไม่ทำอะไรหน่อยนอกจากขายของออนไลน์นะคะตอบลูกค้าลูกค้าออเดอร์ปังมากค่ะ
ของพี่นะคะก็มีเล่นโทรศัพท์ค่ะ ส่วนมากเล่นโทรศัพท์ค่ะ
ของที่สั่งออนไลน์ล่าสุดก็คือเคสโทรศัพท์นะคะ
ของพี่ก็ช่วงนี้ช่วยกันประหยัดนะคะ เพราะเป็นสถานการณ์โควิดค่ะ
ข้อ13เลยค่ะ
13 ภาพที่เซฟในโทรศัพท์ล่าสุด
คือภาพอะไร
อ๋อ ก็คือถ่ายกันเนาะ
ถ่ายวิดีโอซูมนะ
ใช่ ถ่ายซูมวิดีโอค่ะ
ข้อที่14กันเลยนะคะรีวิวชีวิตช่วงนี้
ตอนนี้คือเศรษฐกิจไม่ดีอะเนาะ คือแบบทำอะไรมันก็แบบต้องระวังตลอดอะค่ะ แบบไม่ค่อยสบายช่วงนี้ ไม่ใช่สบายแบบไข้อะไรแบบนั้นนะ คือแบบเศรษฐกิจไม่ดีเงินไรไม่มีอะค่ะ
ค่ะรีวิวชีวิตช่วงนี้นะคะก็ขาดแคลนปัญหาหลายอย่างมากนะคะลูกค้าก็ขาดหายไปมากด้วยนะมันก็ขายได้แหละแต่ลูกค้าก็ขายแต่ลูกค้าก็มีไม่มากแล้วเนาะ
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าทุกคนอยากช่วยกันอุดหนุนพวกเราสองคนก็อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวไปรอดูท้าย
ไปรอลิงก์เฟซ
ค่ะ ท้ายคลิปเลยค่ะ
ค่ะ
ข้อ
ข้อที่10
ต่อไปข้อ 15 นะคะ วันที่ออกจากบ้านครั้งล่าสุดค่ะ ก็วันนี้ค่ะ
ค่ะ
คือแบบไปหาอะไรทานนะคะ คือแบบหิว
ไปดูผู้ชายค่ะผู้ชายเล่นบอลค่ะข้อที่16กันเลยนะคะคนที่อยากเจอที่สุดในตอนนี้คือใคร
พี่เหรอ ไม่อยากเจอใครนะ เพราะเจอมาหมดแล้วค่ะ ค่ะ
อยากเจอพี่เจนนี่ค่ะ
ข้อที่
ข้อ 18
17 ค่ะ
โอ้ย 17
สิ่งที่ชอบตอนอยู่บ้าน
สิ่งที่ชอบตอนอยู่บ้านแพ็คของเล่นแล้วก็แพ็คของส่งลูกค้าด้วยค่ะ
ไลฟ์สดค่ะ ไลฟ์สดค่ะ
ข้อที่18สิ่งที่ไม่ชอบตอนอยู่บ้าน
เบื่อค่ะ พ่อแม่บ่นค่ะ
ไม่เบื่อนะคะก็ได้แพ็คของแล้วก็ทำงานส่งลูกค้าด้วยค่ะ
ค่ะ
ข้อที่20เลย
สิ่งที่ค้นพบในช่วงต้องอยู่บ้านนานๆ อะไรอะ ข้อนี้ขอไม่ตอบนะคะ
ค่ะข้อที่21กันเลยอยากเล่าอะไรให้ฟังหรือเปล่า
ไม่ค่ะ ไม่อยาก อ๋อ ก็แบบถ้าทุกคนเห็นดูเอ็นดูพวกเราสองคนนะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ
ไปข้อที่21กันเลยนะคะขอพรได้1ข้อจะขออะไร
ก็ขอให้ยอดวิวพุ่งๆปังๆค่ะ แล้วก็ยอด
Subscribe
Subscribe พุ่งๆค่ะ ช่วยกันหน่อยนะคะ
ก็เหมือนจ๋าเนาะก็แล้วก็ขอยอดผู้ติดตามเฟซแล้วก็ขอลูกค้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่22เลย
อยากบอกอะไรกับคนถาม ก็ช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ก็ขอให้ไปไหนมาไหนก็ช่วยกันใส่เมสด้วยนะคะ คือเป็นห่วงค่ะและรักทุกคนนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ข้อที่ 24 นะคะ 24 นะคะ เจนมากับใคร เจนมากับใคร อันนี้ไม่ตอบนะคะ
นุ่นโบไหมอะค่ะ
เจนนุ่นโบค่ะ
ใช่ค่ะเจนนุ่นโบค่ะ
เจนนุ่นโบ เจนค่ะ เจนค่ะ
เอาข้อสุดท้ายนะคะ
โอ๊ย ไม่ใช่ข้อสุดท้ายสิ
อ๋อ
ข้อ 20 ข้อที่ 24 ค่ะ
เรื่องดีๆที่ได้เจอในวันนี้ การกินค่ะ พี่จะมาพร้อมการกินค่ะ
ได้เจอผู้ชายค่ะ แล้วก็ได้กินด้วยค่ะ
ข้อสุดท้ายนะคะ ถ้าโควิด-19 หายไปอยากทำอะไรเป็นอย่างแรก ก็อยากเที่ยวค่ะ ทะเล
อยากเที่ยวแล้วก็อยากเที่ยวเนาะ
อยากถอดเมสอะไรแบบนี้คือแบบ
อยากเที่ยวอยากถอดแมสอยากใส่ชุดเซ็กซี่อยากไปไหนก็ได้ไปค่ะไม่มีใครห้ามเนาะ
ใช่แบบ ใช่ แล้วก็อยากให้มีตังค์เยอะๆอ่ะใช่แบบ
โควิดหายเร็วๆด้วยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ก็จบกันแล้วนะคะกับใน
คำถาม Q&A นะคะ 25 ข้อนะคะ
ค่ะ
ถ้า
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ก็
พวกเราไม่ได้ตอบคอมเมนต์ตอบ Q&A ข้อไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ
เจอกันใน EP ต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม
ฝาก Facebook นะคะ เฟซนี้เลยนะคะ ชื่อว่าเฟซกะทิค่ะ
แล้วก็ จิราวันด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย พบกันใน EP ต่อไปนะคะ